สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตโครงการ EEC กันนะครับ โดยเรื่องราวแรกนะครับ บริษัทชิโนไทย เริ่มงานออกแบบเทอร์มินอลของสนามบินอู่ตะเภา รวมถึงโครงการท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่ 3 นะครับ โครงการท่าเรือ F นะครับ ซึ่งจะมีการลงนามไม่เกิน 3 เดือนนี้ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกนะครับ เป็นรายงานข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ นายภาคภูมิศรีชำนิกรรมการผู้จัดการบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าความคืบหน้าของโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ขณะนี้บริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัด ได้ทำข้อตกลงจัดสรรงบประมาณ 1.8 พันล้านบาท ให้บริษัทชิโนไทยเริ่มดำเนินงานในส่วนของการก่อสร้างอาคารผู้โดยสาร ในส่วนที่สามารถทำได้ทันที เช่น การออกแบบปรับพื้นที่เพื่อให้พร้อมต่อการเข้าพื้นที่ก่อสร้าง เมื่อได้รับหนังสืออนุญาตหรือ NTP ทันที นายภาคภูมิยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าเรามีความพร้อมมากที่จะเริ่มงานก่อสร้าง เมื่อได้รับ NTP ที่มีกำหนดตามแผนงานว่าจะได้รับในช่วงต้นปี 2565 เราก็พร้อมที่จะเข้าไปเริ่มงานก่อสร้างได้เลย เพราะตอนนี้เราได้ทำงานบางส่วนแล้ว กำลังจัดหาต่างชาติเข้ามาช่วยออกแบบเทอร์มินอล และเมื่อได้แบบเราก็จะนำแบบนั้นมาออกแบบ detail ของดีไซน์ต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ การเร่งรัดงานดังกล่าวเนื่องจากโครงการก่อสร้างเทอร์มินอลของท่าอากาศยานอู่ตะเภามีระยะเวลากำหนดต้องแล้วเสร็จภายใน 3 ปี ซึ่งถือว่าเร็วกว่างานก่อสร้างเทอร์มินอลในท่าอากาศยานอื่นๆ ที่จะมีกำหนดเวลาก่อสร้าง 5 ปี ดังนั้นจำเป็นต้องเตรียมพร้อมเพื่อให้สามารถเริ่มงานตอกเสาเข็มก่อสร้างได้ทันที ภายหลังที่ได้รับหนังสือ NTP ซึ่งหากรอ NTP และเริ่มงานออกแบบภายหลังอาจจะไม่ทันต่อกำหนดระยะเวลาของโครงการ นายภาคภูมิยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าตามสัญญาทาง UTA ต้องส่งแผนแม่บทหรือ Master Plan ให้กับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกภายใน 1 ปี นับจากวันที่ลงนามสัญญา ซึ่งจะครบกำหนดในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ โดยปัจจุบันทาง UTA อยู่ระหว่างจัดทำ Master Plan ซึ่งมั่นใจว่าจะเดินหน้าโครงการเป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ ทั้งนี้นะครับหากภาครัฐไม่สามารถออกหนังสือ NTP ได้ตามกำหนดในช่วงต้นปี 2565 โดยอาจจะเลื่อนเป็นกลางปี 2565 ทาง UTA ก็มั่นใจว่าจะไม่กระทบต่อภาพรวมของโครงการ เพราะปัจจุบันได้เริ่มงานในส่วนที่สามารถดำเนินการได้แล้ว เรามาต่อกันที่ความคืบหน้าของท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 กันนะครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในส่วนของท่าเรือ F ซึ่งที่ผ่านมาคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือบอร์ด EEC ได้มอบหมายให้การท่าเรือแห่งประเทศไทยได้เจรจาผลตอบแทนกับกลุ่ม GPC ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน บริษัท PTT Tank Terminal จำกัด บริษัท China Harbor Engineering จำกัด ซึ่งขณะนี้ได้ข้อสรุปในการเจรจากับเอกชนถึงด้านผลตอบแทนให้แก่รัฐเรียบร้อยแล้ว โดยทางเอกชนจะเสนอผลตอบแทนอยู่ที่ 29,050 ล้านบาท ต่ำกว่าราคากลาง 9.85% ที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติอยู่ที่ 32,225 ล้านบาท ซึ่งผ่านหลักเกณฑ์ตามระเบียบโดยสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้ นายศักดิ์สยามยังได้กล่าวต่อนะครับว่าส่วนจะลงนามสัญญาโครงการนี้ได้เมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาเห็นชอบเบื้องต้นคาดว่าจะไม่เกินภายใน 3 เดือนจะสามารถลงนามสัญญาได้ทั้งนี้บอร์ด EEC ต้องเขียนเหตุผลประกอบกับการใช้หลักเกณฑ์ที่จะเสนอราคาผลตอบแทนที่รัฐต่ำกว่าราคากลางด้วย เราจะมาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของบ้านเรานะครับ ซึ่งกระแสความนิยมของยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยมีมากขึ้นนะครับยืนยันได้จากรายงานสถิติจากกรมการขนส่งทางบกเมื่อปี 2563 ที่มีการขอขึ้นจดทะเบียนของยานยนต์พลังงานไฟฟ้าประเภท PHEV นะครับหรือยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดซึ่งสามารถใช้มอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนทำให้วิ่งได้ในระยะทางที่ไกลขึ้นรวมทั้งมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ต่ำมีจำนวนการขอจดทะเบียนใหม่มากถึง 32,264 คันหรือมียอดสะสมตั้งแต่ปี 2559 ถึงปี 2563 มียอดสูงถึง 186,272 คัน ในขณะที่ยานยนต์ประเภท BEV นะครับยานยนต์ที่ขับเคลื่อนโดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ 100% จึงไม่มีการปล่อยมลพิษทางอากาศมีจำนวนยอดสะสม 5 ปีสูงถึง 5,685 คันหรือจำนวนในปี 2563 อยู่ที่ 1,999 คัน นั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าแนวโน้มการใช้ยานยนต์พลังงานไฟฟ้าย่อมมีมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นโอกาสของตลาดผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้า และผู้ให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า เพื่อรองรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังจะขยายตัว สำหรับ EA Anywhere นะครับหนึ่งในผู้นำที่ให้บริการด้านสถานีอัดประจุไฟฟ้าที่มีสถานีเปิดให้บริการครอบคลุมมากที่สุดในทุกภูมิภาค ซึ่งเปิดให้บริการโดยบริษัทพลังงานมหานครจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ EA โดยจุดมุ่งหมายที่จะสร้างความมั่นใจและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าทุกประเภท นับเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการรองรับนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า หรืออุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ และสอดคล้องกับแผนการเพื่อการส่งเสริมการใช้พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แทนพลังงานเชื้อเพลิงในระบบขนส่งของประเทศ สำหรับ EA Anywhere ได้ขยายการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าให้ได้มาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งระบบ Ultra Fast Charge Super Fast Charge และ Normal Charge ทั่วประเทศ ที่สามารถรองรับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ในทุกรูปแบบ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทนะครับ เช่น AC Normal Charge จะติดตั้งอยู่ในพื้นที่เช่น ห้างสรรพสินค้า โรงแรม ร้านอาหาร โรงพยาบาล อาคารจอดรถ พื้นที่สำนักงานย่านธุรกิจ เพราะต้องใช้ในการชาร์จหลายชั่วโมง DC Super Charge จะติดตั้งในพื้นที่จุดพักรถในเส้นทางหลักภายในสถานีบริการน้ำมัน ตลอดจนร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความรวดเร็วในการชาร์จ เพราะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที เมื่อสิ้นปี 2563 ที่ผ่านมานะครับ ทาง EA Anywhere มีสถานีบริการกว่า 410 สถานี รวมทั้งสิ้นกว่า 1,610 หัวชาร์จ ทั้งระบบ AC และ DC นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับทาง EA Anywhere ได้มีการพัฒนาสถานีอัดประจุในระบบ DC Ultra Fast Charge นะครับ 300 กิโลวัตต์ที่ทันสมัยที่สุดสำหรับใช้กับยานยนต์ไฟฟ้าขนาดใหญ่เช่น รถบัสโดยสารไฟฟ้า รถบรรทุกไฟฟ้า เรือไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบัน EA Anywhere มีสถานีชาร์จ DC Ultra Fast Charge นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ประกอบด้วยตู้ชาร์จ 14 ตู้ รวม 28 หัวชาร์จสำหรับรองรับการอัดประจุไฟฟ้าให้กับเรือไฟฟ้า My Smart Ferry ซึ่งเป็นเรือไฟฟ้าของกลุ่ม EA และกำลังสร้างเพิ่มเติมอีก 2 สถานีนะครับ คือทางฝั่งทิศเหนือของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าเรือพระนั่งเกล้าและฝั่งทางทิศใต้ที่บริเวณท่าเรือองค์การคลังสินค้าธนบุรี ซึ่ง My Smart Ferry ได้เปิดทดลองให้บริการไปเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ สามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ